ครูทินกรทิพมาศครูเพลงที่ฝากผลงานเพลงดังอมตะไว้หลายเพลงเช่นเพลงถึงชั่วก็รัก
ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน
เพลงบอกรักฝากใจ
ที่เอารักมาฝากเป็นความรักจากชายคนหนึ่งส่งถึงตามวัย
เพลงกำนันกำไน
เรือล่มในหนองเงินทองหรือจะไปไหน
นอกจาก3เพลงนี้ยังมีเพลงเด่นเพลงดังอื่นๆจากมันสมองของท่านที่ฝากไว้ให้พวกเราได้ฟังหลายเพลงเช่นอเวจีใจเฝ้าคอยเฝ้าหวังหยาดน้ำค้างหยดน้ำตาแอบคอยไร่อ้อยรอยช้ำน้ำตานางเหนือคำสาบานและฝากใจไว้ที่เดือนเป็นต้นครูทินกรทิพมาศได้เขียนเล่าความเป็นมาของชีวิตนักแต่งเพลงของท่านไว้ในหนังสือหัดแต่งเพลงโดยวิธีธรรมชาติว่าทินกรทิพมาศเป็นนามปากกาหรือชื่อที่ใช้เรียกในวงการชื่อจริงคือสุนทรชื่นวิทยาท่านเกิดวันที่ 19 ธันวาคม ปี 2579 แต่ว่าในใบเกิดไปแจ้งทางการว่าเกิดวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2480 ครูทินกรทิพมาศเกิดกลางท้องนาขณะที่แม่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่บ้านเลขที่ที่ท่านเกิดก็คือหมู่ที่ 1 ตำบลหอไกร อำเภอบางมูลนาก จังหวัดพิจิตร การศึกษาจบชั้นป.4 ที่โรงเรียนบ้านเกิด พออายุ 18 บิดาเสียชีวิต ก็เลยบวชหน้าไฟให้พ่อแล้วไม่ลาสิกขา ได้เรียนนักธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นโท แล้วบวชพระไม่ทันได้สอบนักธรรมชั้นเอกก็ลาสิกขาเสียก่อน จากเป็นสามเณรถึงบวชพระรวม3พรรษา ถือโอกาสเรียนกวดวิชาสอบได้ม.6 พ้นจากความเป็นพระแล้วไปทำงานครั้งแรกที่เขื่อนยานีจังหวัดตากทำงานที่นั่นปีกว่าเห็นว่าไม่ถูกอัธยาศัยก็เลยกลับกรุงเทพอยู่ได้ไม่กี่วันเงินก็หมดต้องหางานทำโดยได้งานเป็นกรรมกรสร้างถนนครูทินกรบอกว่าท่านยังจำได้ติดตาว่าถนนที่เข้าวัดบางบัวอำเภอบางเขนนั่นแหละเป็นฝีมือของพวกท่านความที่ใจอยากเป็นนักประพันธ์ท่านได้ติดต่อกับนักประพันธ์หลายคนเช่นแดนกฤษดาเสกดุสิตโดยเฉพาะพี่เสกดุสิตเคยให้ผมไปช่วยพิมพ์ต้นฉบับที่ท่านแต่งไว้เก่าๆมาแก้ไขใหม่โดยอนุญาตให้ผมแก้ไขได้อย่างเช่นยุคต้นๆที่บ้านของเรามีรถแท็กซี่เข้ามาวิ่งส่วนมากเป็นรถออสติน2ประตูต่อมาความนิยมรถออสตินเริ่มหมดเปลี่ยนมาใช้ดัตสันผมก็เปลี่ยนบทประพันธ์ของพี่เสกดุสิตตามสมัยนิยมเป็นดัตสันและได้อยู่ได้กินที่บ้านของพี่แดนกฤษดาจนกระทั่งได้ไปรู้จักกับพี่วินวันชัยไพรัตน์สังวริบุตรอนุชารัตนมานทานทัศน์วิภาตโยธินทั้ง5คนนี้กำลังทำภาพยนตร์ที่ร่วมทุนกันสร้างเรื่องทัพสมิงคลาผมมีโอกาสได้รู้จักกับมิตรชัยบัญชาและอมราอัศวนนท์ซึ่งนำแสดงภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวและเป็นโอกาสขอเข้าทำงานในกองถ่ายภาพยนตร์เพื่อให้มีอาหารกินประทังความหิวทำมาตั้งแต่เป็นเด็กเสิร์ฟน้ำเด็กรีเฟกเด็กช่างไฟ ขึ้นไปเป็นผู้ช่วยช่างภาพท้ายสุดก็เป็นตากล้องถ่ายภาพโดยมีพี่ไพรัตน์สังวริบุตรเป็นผู้คอยให้คำสอนต่างๆยังจำคำสอนของพี่หรั่งไพรัตน์อยู่จนถึงทุกวันนี้ว่าเองจะไปทำมาหากินอะไรหรือทำงานอะไรก็เถอะเองอย่าเริ่มต้นด้วยความชุ่ยถ้าเองเริ่มต้นด้วยความชุ่ยเองจะเป็นคนทำชุ่ยตลอดผมอยู่ในวงการภาพยนตร์ตั้งแต่เด็กเสิร์ฟน้ำจนเป็นตากล้องรวมเวลาเกือบเกือบ13 ปีทั้งถ่ายตัดต่อพูดง่ายๆว่าวิทยายุทธทางภาพยนตร์พอมีอยู่ครบได้เคยร่วมงานกับดาราดังผู้กำกับดังนักแต่งเพลงดังยุคเก่าๆมาเกือบหมดความคิดอยากเป็นนักประพันธ์ก็ยังฝังใจอยู่จะสาขาไหนก็ได้จะเป็นแต่งนิยายหรือแต่งเพลงหรือเขียนบทภาพยนตร์กะว่าถ้ามีโอกาสทางไหนก็จะเลือกเอาทางนั้นส่วนเพลงก็ชอบฟังตอนหลังๆชอบฟังแต่เพลงคลาสสิกนักร้องที่ชอบคือ Nat King Cole เจนมอร์แกน ดอริสเดย์ ซูทอมสันตอนหลังหันมาฟังเพลงของเอลวิส เพรสลีย์ คลิฟ ริชาร์ด หรือของแฮงค์วิลเลียมก็ชอบ จนมาวันหนึ่งได้ยินเพลงไทยเปิดทางวิทยุ นึกชอบคำร้องทำนอง และเรื่องราวของเพลง ก็คือเพลงขอให้เหมือนเดิมของพี่พรพิรุณที่ร้องโดยครูเอื้อสุนทรสนานใจก็คิดว่าเราจะแต่งเพลงให้ไพเราะอย่างนี้บ้างได้ไหม ก็คิดว่าน่าจะลองดู ครูทินกรเล่าต่อไปว่า ผมเริ่มต้นตั้งแต่นั้นแหละครับ เขียนไปได้ไม่รู้กี่สิบเพลง วันหนึ่งได้มารู้จักกับสิบเอกบุญเลิศสารานิยคุณ เป็นนักแต่งเพลงประจำกองดุริยางค์ทหารบก ก็คนที่แต่งเพลงแผ่นดินสุดท้ายกับหลานย่าโมนั่นแหละ แต่ตอนนั้นเขายังไม่ได้แต่งเพลงหลานย่าโมออกมา ผมขอความรู้จากเขาประมาณ 15 นาที ผมเอาความรู้อันนั้นมาตรวจทานกับเพลงที่ผมแต่งไว้แล้ว สรุปว่าต้องโละทิ้งทั้งหมด ผมจึงถือว่าจ่าสิบเอกพรเลิศสารานิยคุณยศตอนนั้นเป็นอาจารย์คนแรกของผมครับ หลังจากได้วิธีแต่งเพลงมาแล้ว ผมก็มาลองเขียนดู ผมไม่ได้รีบเร่งเขียน เพราะผมยังมีอาชีพเป็นช่างภาพถ่ายหนังอยู่ ว่างเมื่อไหร่ก็มาต่อเติมทีละคำสองคำ เพลงแรกที่ผมเขียนเสร็จและถูกต้องใช้เวลา 7 เดือนกว่า ทุกวันนี้เพลงนั้นยังไม่ได้บันทึกเสียงเลย เพราะมันเป็นเพลงของเด็กที่เพิ่งจะโตเป็นสาวนะครับ จากนั้นผมมีโอกาสได้รู้จักกับพี่ปรีชา ประภาชื่นโอภาส บุญนาค อำนวย อำวงสามโคศก และได้เอาเพลงที่แต่งไว้ให้ดู พี่ปรีชาได้ฟังคำร้องทำนอง สั่งอัดเสียงทันที โดยให้สายันสัญญาเป็นผู้ร้อง คือเพลงถึงชั่วก็รัก 4 ปีที่คอย จากก่อนวิวา 3 เพลงนี้อัดเป็นชุดแรกครับ และเพลงเหล่านี้ก็เกิดในวงการทันที นี่คือความเป็นมาในการแต่งเพลงของผมครับ นี่คือการเขียนบอกเล่าความเป็นมาโดยตรงจากครูทินกรทิพมาศนะครับ จะเห็นว่า 3 เพลงแรกของท่านนั้นเป็นเพลงคลาสสิกอมตะมาถึงทุกวันนี้ และก็เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับสายันสัญญา ซึ่งเดิมทีดังอยู่แล้ว ดังพุ่งขึ้นไปอีกนะครับ และสายันสัญญาก็มีความเคารพรักครูทินกรทิพมาศอย่างยิ่ง โดยจะเห็นได้จากคำสัมภาษณ์ดังต่อไปนี้นะครับ อาจารย์ทินกรทิพมาศโดยเฉพาะความรู้สึกของสายันสัญญาแล้ว อาจารย์เป็นคนดีมากๆ เป็นอาจารย์ที่ไม่เคยยกตนข่มท่าน เป็นคนที่ไม่เคยทะเยอทะยาน ไม่เคยใฝ่สูง ไม่เคยทับถมใคร ไม่เคยว่ากล่าวใคร ไม่เคยเบียดเบียนใคร นอบน้อมถ่อมตนไม่อวดอ้างไม่แอบอ้างที่สำคัญที่สุดคือไม่เคยขโมยมันสมองผลงานคนอื่นมาขายหรือเอามาใช้คุณงามความดีที่ท่านสร้างไว้มีเยอะแยะมากมายแต่งเพลงให้สายันสัญญาร้องราวๆ3อัลบั้ม30 กว่าเพลงและมีเพลงดังมากมายเช่นทานกั้นรักรอจนกว่าจะรักถึงชั่วก็รักขับรถหารักอยู่กับความผิดหวังเหนือคำสาบานน้ำตานางอาจารย์ทินกรทิพย์มาศเป็นคนซื่อเป็นคนตรงและเป็นคนดีมากๆเลยไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใครนี่คือตัวตนของอาจารย์ทินกรทิพย์มาศจากหัวใจของลูกศิษย์คนนี้สายันสัญญาเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2554 ได้มีข่าวปรากฏบนหนังสือพิมพ์ใจความว่าครูทินกรอาการดีขึ้นหมอสั่งนอนโรงพยาบาลไม่มีกำหนดหลังจากครูเพลงทินกรทิพย์มาศอาการทรุดหนักต้องย้ายถึง3โรงพยาบาลโดยไม่ค่อยมีใครได้ทราบข่าวนั้นล่าสุดคมชัดลึกได้ติดตามอาการของครูทินกรทิพย์มาศหรือชื่อจริงว่าสุนทรชื่นวิทยาอายุ 74 ปีที่เข้ารักษาตัวด้วยโรคปอดและกระเพาะอาหารตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมาและต้องย้ายโรงพยาบาลถึง 3 ครั้งคือโรงพยาบาลเปาโลโรงพยาบาลทรวงอกและล่าสุดนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 6/4 ห้อง 624 โรงพยาบาลภูมิพลตั้งแต่วันที่ 18 เมษายนเป็นต้นมาทัศนีตาลวิลาศภรรยาของครูทินกรทิพย์มาศเปิดเผยกับทีมข่าวคมชัดลึกถึงอาการล่าสุดของครูเพลงชื่อดังว่าครูทินกรเริ่มเข้าโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนอยู่ที่โรงพยาบาลนั่งเกล้าแต่หมอแนะนำให้ย้ายมาโรงพยาบาลเปาโลก่อนจะย้ายมาที่โรงพยาบาลทรวงอกจนหมอตรวจพบว่ามีเลือดออกในกระเพาะอาหารซึ่งหมอที่ทรวงอกไม่ถนัดเลยทำเรื่องมาที่โรงพยาบาลภูมิพลซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นจากเดิมมากก่อนหน้านี้ครูหายใจไม่ออกและมีเลือดออกในกระเพาะอาหารตอนนี้ดีขึ้นแต่ยังไม่มากนักแต่เวลามีใครถามแกก็จะบอกว่าไม่เป็นไรคือตอนนี้กินอะไรได้มากขึ้นแต่ยังเดินเข้าห้องน้ำเองไม่ได้เวลาลุกขึ้นจะเวียนหัวบางครั้งยังมีอาการหอบปอดยังไม่ดีการช่วยเหลือตัวเองยังไม่ค่อยได้ก็ต้องรอหมอว่าหมอจะให้นอนอีกกี่วันเมื่อถามว่ามีคนในวงการลูกทุ่งมาเยี่ยมและให้การช่วยเหลือบ้างหรือยังทัศนีบอกว่าที่มาก็มีครูสุรินทร์ภาคสิริครูสัญญาจุลาภรณ์นักร้องก็มีสิรินทรานิยากรที่มาประสานเรื่องโรงพยาบาลให้นอกนั้นก็เป็นเพื่อนนอกวงการด้านครูทินกรทิพย์มาศให้สัมภาษณ์บนเตียงคนไข้ด้วยน้ำเสียงสดใสขึ้นเล็กน้อยถึงอาการของตัวเองว่าอย่างอื่นดีหมดแล้วเหลือตรงที่ขาข้างซ้ายมันขัดขัดตอนนี้ยังเดินไม่ไหวแผลในกระเพาะอาหารไม่มีอะไรแล้วปอดก็ไม่มีอะไรเนื้อตัวสบายขึ้นกินข้าวได้ 5-6 ช้อนอาศัยกินพวกกล้วยองุ่นนมก็คงนอนรักษาตัวอีกระยะหนึ่งก็กลับบ้านแล้วเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไว้ผ่านไปเพียง 4-5 วันครูทินกรก็ได้เสียชีวิตลงเมื่อบ่ายวันที่ 9 พฤษภาคม 2554 ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวน้ำท่วมปอดและมีเลือดออกที่กระเพาะอาหารสิริรวมอายุ 76 ปีแต่ถึงวันนี้ผลงานของท่านก็ยังเป็นอมตะยังสร้างสีสันขับกล่อมแฟนเพลงได้อย่างไม่สางมน
ถึงเธอจะผ่านผู้ชายร้อยพัน ที่เอารักมาฝากเรือล่มในน้องเงินทองหรือจะไปไหน